ก็จะมารีวิวนะครับเจ้าช็องมยองตัว collab นะครับจากหวนคืนสู่ฮาวาซานกันต่อเลยนะ ก็ตอนนี้นะครับหนึ่งดาว ผมจะเริ่ม test ที่ หนึ่ง ดาวก่อน เพราะว่าตอนนี้นะครับผมจะมีสมุดที่สามารถเลือกได้อีก แปด ตัวนะ ก็คือเดี๋ยวก็เลยจะ test ให้ที่ หนึ่ง ดาวไปเทียบกับเดลโลนให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆคนตั้งแต่สมัยคิมดกจา เขาจะชอบไปเทียบกันว่าคิมดกจาศูนย์ดาวหนึ่งดาวนะครับจะเหนือกว่าไอรีนห้าดาวนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาเทียบให้ดูนะครับว่ามันต่างกันเยอะขนาดนั้นจริงเหรอ โอเคนะครับสำหรับช็องมยองก็เหมือนคิมดกจาทุกอย่างนะครับอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับการตีติด critical นะครับเป็น buff แบบเดียวกับเดลโลนนะครับ damage critical สุดท้ายนะครับแล้วก็ buff ให้กับตัวเองเป็นความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีตั้งต้นนะครับสูงกว่าดกจาเล็กน้อยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง skill เป้าเดี่ยว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ buff ให้กับตัวเองนะครับเป็นอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แม่นยำสุดท้ายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหมือนกันกับดกจาเช่นกันทำให้แม้ว่าจะมี หนึ่ง ดาวอ่ะก็แม่นยำค่อนข้างจะสูสีกับพวกตัว ห้า ดาวนะครับแต่ว่านั่นแหละจากเงื่อนไขที่ผมบอกไปว่าตัวเนี้ยถ้าเหมาตู้นะครับการันตี ห้า ดาวอยู่แล้วนะครับมันก็คือเป็น buff ที่ไม่ได้สำคัญมากและสำหรับแม่นยำสุดท้ายนะครับแต่ว่าอัตรา cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำให้ตั้งต้นค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเนี้ยที่มีอัตรา cri ในตัวเองนะครับตัวลูกเต๋านะครับสามารถลงเป็น damage damage critical ได้หมดเลยนะครับทั้ง ห้า ช่องเลย แต่เนื่องจากผมจะมาทดสอบ damage กับเจ้าเดลโลนะครับก็เลยจะไม่ใส่ลูกเต๋านะให้มันอยู่ในสถานะใกล้เคียงกันนะเพราะว่านั่นแหละหลายๆคนน่ะตั้งแต่คิมดกจาและชอบไปเทียบกันเอาแบบเอาคิมดกจาศูนย์ดาวหนึ่งดาวนะครับที่เอาต้องหนึ่งดาวขึ้นไปสิหนึ่งดาวนะครับมาใส่ damage cri แล้วไปเทียบกับไอรีนนะครับอัตรา critical แบบนั้นมาเทียบกันไม่ได้ คุณต้องเทียบในสภาวะเดียวกันนะครับคือไม่มีลูกเต๋าหรือไม่ก็ต้องเป็น damage cri ทั้งคู่นะ แล้วก็ในกรณีที่ขึ้น สาม ดาวนะครับก็สามารถใส่เป็นตัวประดับนะครับ damage critical ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสมมากเพราะว่ามัน damage ค่อนข้างจะจัดไงส่วนแม่นยำเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ได้เหลือจริงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เนื่องด้วยจากตัว buff นะครับค่อนข้างสูงและแล้วก็การันตี ห้า ดาวนะครับทำให้แม่นยำตั้งต้นสูงมากๆแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับแก๊งฮาวาซานทุกตัวนะครับการอัพเลเวลแล้วก็การอัพดาวนะครับจะไม่ได้ค่า codex ก็เหมือนกับ collab รอบที่แล้วนะ แล้วก็เผื่อคนที่สงสัยนะครับตามข้อมูลสารพัฒนาที่บอกว่าจะมี costume legend นะครับของเจ้าชองมายองเนี่ยเข้ามานะครับคือมันบอกว่าเข้ามาใน collab นี้นะไม่ได้หมายความว่าเข้ามาใน patch นี้ เนื่องจากตู้รอบนี้ มันอยู่นานถึง สี่ สัปดาห์นะครับจะคาบเกี่ยวกับ patch ต่อไปที่เป็นอดีตสี่จักรพรรดินะครับไม่รู้ว่าใครหรือคาม่า นั่นหมายความว่าตอนนี้จะมีแค่ตัวที่เป็นคอสธรรมดานะครับบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เป็นชุดนินจานี้นะที่สามารถแลกได้จาก dungeon collab ในขณะที่คอส legend เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปิดตัวในสัปดาห์ที่สัปดาห์ตรงกลางอ่ะหลังจากเปิดตัว patch ของอดีตสี่จักรพรรดิตัวต่อไปก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาแล้วก็ถัดไปอีก เจ็ด วันก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ ยี่สิบแปด มีนานะครับช่วงนั้นแหละน่าจะเปิดเผยคอส legend ของเจ้าชองมายองนะครับไม่รู้เป็นชุดอะไรนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามเว็บตูนเรื่องนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเทียบกับเดลโลนนะครับปัจจุบันผมเป็นเดลโลนสี่ดาวนะครับแล้วก็ลูกเต๋ายังคงเป็นอัตรา cri นะเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากผมใช้ในการลุย stage นะครับก็เลยอัพเลเวลหกสิบแล้วก็มีเต่าแม่นกับเต่า damage cri นะครับก็แน่นอนว่าเบื้องต้นน่าจะสูงกว่าเจ้าชองมายองที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นดาวนะครับ ก็แน่นอนนะครับสถานที่ทดสอบก็จะเป็นมังกรขาวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะทดสอบโดยการวางเจ้าหลี่จิ้งซึ่งเป็นแท้งลงไปก่อนนะ จะได้หักลบ damage ที่ผมต้องเอาแท้งมาวางเนื่องจากว่าเวลา test ตัวดาวน้อยอ่ะมันมีโอกาสที่จะ ตายได้นะครับจากการโดนบอสตีนะ อันนี้หักลบตัวที่เป็นแท้งออกไปก่อน ประมาณสองล้านสามล้านแล้วกันนะ ต่อไปนะครับผมจะใส่เจ้าตัวที่เป็นเอารู้สึกเสียงจะหาย ตอนนี้มันจะมี bug ของเสียงใน dungeon หายอยู่นะ ใส่เจ้าเดโรนเข้าไปนะครับ test สามทีนะครับ damage อันนี้ประมาณสิบสองล้านนะครับ ก็ขอไม่ตัด damage ของตัวแทงแล้วกันนะ เอามาคิดแบบ pure ๆแล้วกัน แค่มาเป็นตัวกั้นเฉยๆนะครับว่าจะได้เห็น damage ชัดๆ อันนี้สิบสองล้าน สิบสามล้านนะครับ แล้วก็สิบห้าล้านนะครับ อ่ะมาเทียบกันนะ อันนี้คือสี่ดาวนะครับที่มีประดับ damage คีมากกว่า ทีนี้มาเทียบกับตัวที่เป็นหนึ่งดาวนะครับ อันนี้ผมใช้ถือว่าใช้เป็นตัวแทนของคิมดกจาเทียบกับไอรีนด้วยเลยนะครับ หนึ่งดาวนะครับ เต่าไม่มี ตัวอัตราคีมันจะสูงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตั้งต้นเห็นไหมสิบล้าน รอบที่สองนะครับสิบสามล้าน อันนี้อัตราคีจะค่อนข้างเสถียรกว่าเดลโลนนะครับ เพราะว่าต่อให้เดลโลนมีอัตราคีสามเม็ดอ่ะก็ยังแพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นของเจ้าตัวนี้นะ แม่นด้วย ตัวนี้ก็คือแม่นตั้งต้นก็สูงกว่า ถึงแม้จะดาวน้อยกว่านะครับ เนี่ยก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ คือบางทีอ่ะเวลาคุณอวยตัวใดตัวหนึ่งอ่ะมันเกินไป เอาดอกจาศูนย์ดาวหนึ่งดาวมาเทียบกับไอรีนห้าดาวนะ อันนี้เห็นไหมให้ตัวชองมายองที่เป็นตัวแทนดอกจาที่หนึ่งดาวนะครับ ถึงแม้จะยังไม่ได้ใส่ตัวเต๋า damage คีก็ตามนะ แต่ก็ไม่ได้มีตัวเต๋าไอ้ประดับนะครับ damage คีก็ยังเทียบเดลโลนที่เป็นสี่ดาวไม่ได้นะครับ ก็คือพวก Seven Knights ที่เป็นตัว buff ตัวเดิมมันยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่า damage อาจจะ drop ๆไปนิดนึง ทีนี้ผมก็ไปกดสมุดมาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้เป็นเจ้าชองมายองทั้งหมดสามดาวนะ ก็อัพตัวที่เป็นประดับนะครับ damage คี ก็อัพเต็มไปเลยนะ อ่าเลเวลห้าแล้วนะครับ เท่ากับเจ้าตัวเดลโลเลยนะ เดี๋ยวไปทดสอบใหม่ อันนี้ที่สามดาวนะครับ แล้วก็ประดับ damage critical ห้าเม็ดเท่ากับเดลโลแล้วอาจจะสูงขึ้นไปเป็นสิบเจ็ดล้านนะครับ อีกรอบนึงจะเป็น อันนี้ขึ้นไปเป็นยี่สิบล้านนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ drop ลงมาเป็นสิบสี่ล้าน ก็คือตอนนี้ค่าเฉลี่ยนะครับที่สามดาวจะสูงกว่าเดลโลนที่สี่ดาวแล้ว ก็คือมีประดับ damage คีเท่ากัน นั่นหมายความว่าโดยสเกลแล้วอะจริงๆ damage มันไม่ได้โดดจากตัว Seven Knights ไปมากมายนักนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าตัวคูณของตัว damage critical อ่ะที่ได้จากประดับคีนะครับหรือไม่ก็ลูกเต๋าเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมันก็เลยดูโดด เพราะฉะนั้นนะครับคุณน่าจะพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่า ถ้าเกิดเราไปใช้นะครับคิมดกจาที่ หนึ่ง ดาวเนี่ยก็จะไม่มีทางเทียบเท่ากับไอรินห้าดาวได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสูตรคำนวณที่เขาเทียบ damage กันเนี่ยมันเทียบจากไหนแต่ว่ามันถือว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่แน่นอนว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนี้นะครับก็คือชองมายอง สาม ดาวที่มีประดับ damage critical นะครับโดยที่ยังไม่ได้ใส่ตัวลูกเต๋า damage cri นะครับตอนนี้ก็คือจะเหนือกว่าเดลลนที่ สี่ ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวผมมีตัวนี้พอดีนะจริงๆผมเตรียมไว้ทดสอบ damage ให้คุณดูอ่ะก็คือตอนนี้ผมมีไอรีนห้าดาวนะครับที่มีเต๋า damage cri แล้วก็ประดับ damage cri นะครับครบหมดก็คือผมเปลี่ยนจากอัตรา cri มาเป็นตัวนี้ละซึ่งสามารถทำได้นะครับถ้าเกิดคุณมีดาวที่สูงพอก็คือประมาณ ห้า ดาวขึ้นไป แล้วก็มีพวก codex ที่เป็นอัตรา critical สูงพอสมควรนะครับ สามารถถอดตัวที่เป็นลูกเต๋าอัตรา cri ออกไปได้เลย แล้วมาเสริม damage แทนนะครับ ก็จะสามารถทำ damage ได้สูงประมาณนี้นะครับ สิบห้า ล้าน เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณมีไอรีนหรือว่าเดลโลนนะครับที่ ห้า ดาวและอัดทุกอย่างเต็มอ่ะมันเทียบชั้นได้ใกล้เคียงนะครับกับพวกของตัวอย่างชองมายอง แล้วก็คิมดกจานะครับที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ดาว แต่ถ้าเกิด สาม ดาวขึ้นไปอันนี้เออยอมยอมรับว่าสู้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นการทดสอบกับเจ้ามังกรขาวนะครับรอบนี้จะเป็นไฟไหม้นะ เทียบกับเจ้าเดลโลนแล้วก็กับเจ้าชองมายองดูนะครับ ก็ทีมก็เหมือนเดิมนะ ผมยังคงใช้ไอรีนโจมตีนะครับราเชลอาตาคิเดลโลน damage cri นะครับ แล้วก็รอบนี้เนื่องจากเป็นเผาไหม้นะครับ จะเป็นสหรัฐคู่แบ็กโรสนะครับ จะได้ damage สูงสุด ผมจะไม่ใส่เจ้ายอนฮีนะ ผม test แล้วยอนฮีผมดาวน้อยนี่แหละ ก็เคย ก็เลยไม่สามารถทำ damage ได้สูงเทียบเท่ากับการใส่สหรัฐคู่แบ็กโรสนะครับ ใส่ตัวลดตบนะครับ เพิ่มลดเกราะอัตราโจมตีจุดอ่อน แล้วก็ความเร็วโจมตีริปโป้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมา test damage ดูนะครับว่าเป็นเดลโลนก่อนนะครับ แบบ damage แบบ full team นะ อันนี้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้าน สูงสุดผมได้ประมาณเกือบ ห้าร้อย ล้านนะสำหรับรอบ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้าน อ่า นี่ขึ้นไปเป็น ห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับ ต่อไปใส่เจ้าชองมายองเข้ามานะ ชองมายองทำได้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ก็คือสูงกว่าค่าสูงสุดของเดลโลนเมื่อสักครู่นะ โอเค แล้วก็ค่าเฉลี่ยดีขึ้น น่าจะช่วยด้วยเรื่องของอัตรา critical นะครับ กับแม่นยำในช่วงท้ายๆของมังกรนะยิ่งชั้นสูงนะครับ มันต้องการอัตรา cri แล้วก็ damage critical ค่อนข้างสูงนะครับ ก็โอเค คุณน่าจะพอเห็นภาพนะ ว่าถ้าเกิดดาวไม่ได้ต่างกันเยอะแบบนี้ มันก็จะสูงกว่าไม่ได้มากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี test แบบ ห้า ดาวให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเพชรผมนะครับยังไม่เพียงพอที่จะเหมาตู้สามารถเก็บ ห้า ดาวได้นะครับ ก็เลยทดสอบได้แค่ สาม ดาวนี้นะ ในขณะที่ลูกเต๋าก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมรอให้เปิดครบ ห้า ช่องก่อน ค่อยใส่ damage critical ห้า ห้า เม็ดทีเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปทดทดสอบ damage ขั้นสุดท้ายกันว่ามันแรงขึ้นประมาณไหนนะครับ สาม ดาวเทียบกับ ห้า ดาว ทีนี้การทดสอบขั้นสุดท้ายนะครับผมจะเทียบกับทีมหลักที่ใช้ในการลุย stage นะครับก็เหมือนเดิมริปโป้ไอรีนนะครับราเชล เดลโลน สไปนะครับเชียงอีอินกิตนะครับหงอคงยอนทีนะครับแทโอ แล้วก็ซาร่าคู่แบ็กโรด ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดัน stage เพิ่มเลยนะ ก็ยังอยู่ที่เจ้า อาริเซียนะครับ แต่อาริเซียรอบนี้เขาปรับ nerf มาแล้วนะ ก็คือเอาตัวที่เป็นต้านคีออกไปเลยนะครับ ก็คือจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือศูนย์เลยนะครับ มาดูก่อนว่ารูปแบบเก่าของผมเป็นยังไงนะ จริงๆอันนี้จบได้นะครับ แต่ว่าผมจะปิดก่อน ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ อาจจะลองเทียบกับเจ้าตัว ซองอะไรอะ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้แล้ว ชองมายอง เออ จริงๆยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นไอรีนหรือว่าเจ้าเดลโลเนี่ย มันก็จะมีข้อได้เปรียบในส่วนของเวลาตีศัตรูหมู่นะครับ ได้ damage จากตัว Active Skill ที่เป็นวงกว้าง เห็นไหม speed เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าตัวอย่างดกจาเหนือกว่าไอรีนแบบ คนละชั้น หรือว่าเนี่ยเจ้าตัวชองมายองเหนือกว่าเจ้าเดลโลแบบคนละชั้นน่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เวลาคุณลุย stage จริงๆอ่ะ มันเหนือกว่ากันประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ราวๆนี้แหละ เพราะมันแค่เป็นแค่หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ใน สิบสอง ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีผลมากมายขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละ มีก็ดีกว่าไม่ดี เพราะว่ารอบนี้ที่ผมกล้าเชียร์ เพราะว่ามันสามารถการันตีได้ไง คือปกติอย่างรอบพิมพ์ดอกจามันเป็น สองหมื่น โลที่ คือแค่จะเปิดให้ได้ สาม ดาวก็ยากมากแล้วนะ แต่อันนี้คือแค่ หนึ่ง ล้านรูบี้นะครับ สามารถการันตี ห้า ดาวให้เราได้ ผมก็เลยกล้าเชียร์นะครับสำหรับตัวนี้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าเหมาได้เหมา แล้วก็อย่างที่บอกว่าตู้มันมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันก็คือ สี่ สัปดาห์นะครับ มันจะลากคาบเกี่ยวไปถึงตอนที่ ตู้อดีตสี่จักรพรรดิตัวหน้าเลยนะ คุณจะรอดูก่อนก็ได้ว่าอดีตสี่จักรพรรดิตัวหน้านะครับเป็นใคร ก็คือถ้าเกิดเป็นคาม่าตัวแท้งเนี่ยผมคิดว่าโดย concept ของตัวแท้งแล้วเหมือนลิโป้อะมันไม่ได้จำเป็นต้องดาวเยอะนะครับอาจจะประมาณ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาวก็เล่นได้แล้วต้องดูความสามารถกันอีกทีนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวคายที่เป็นตัว damage เนี้ยต้องทำสามดาวถึงห้าดาวเนี้ยก็ค่อยว่ากันไป ผมคิดว่าคุณต้องค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับตอน patch note ของอดีตสี่จักรพรรดิตัวต่อไปมานะครับก็ยังมีเวลาอยู่นะสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ